คำเตือน คลิปวิดีโอนี้มิได้มีจุดประสงค์ในการชี้ชวนหรือชักจูงในการลงทุนแต่อย่างใด การลงทุนมีความเสี่ยง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับ ก็วันนี้มารีวิวหุ้นที่ค้างไว้เมื่อวานนะเมื่อวานผมหนีไปรับก่อนนะครับ ก็ยังไงต้องขออภัยด้วยนะ วันนี้ก็เลยมารีวิวให้นะครับ อาจจะไม่ได้ไลฟ์สดนะ แต่ก็ทำเป็นคลิปลงมาให้นะครับ โอเค ก็เดี๋ยวไล่ไปเลยนะ ก็เมื่อวานมีเพื่อนถามมานะครับ ก็จะมีสิรินะครับสิริเป็นยังไงบ้างนะครับ สิริเนี่ยผมมองว่าจริงๆเนี่ยผมมองว่าไปต่อนะ เพราะว่าตอนนี้มันทำทรงค่อนข้างสวยนะครับ มีชุดเนี้ยขึ้นมาชุดเดียวเอง นะที่ขึ้นมาเยอะๆนะครับ แล้วก็พักตัวรอไปหมดเลย คือทรงเนี้ยผมก็จะบอกเสมอว่าผมค่อนข้างชอบทรงนี้นะครับ แล้วก็ประกอบกับ VA ที่มันข้างล่างไม่มีแล้ว แล้วมาสะสมข้างบนอย่างเดียวเลย ก็มองว่าแนวนี้เป็นแนวสะสมไม่ได้จะทำราคาใหม่นะตรงนี้ชุดนี้ขึ้นมาย่อนิดเดียวเห็นไหมก็ชุดนี้อาจจะผ่านขึ้นไปก็ได้นะครับ ก็ตรงนี้มันก็จะมีสะบัดนิดๆหน่อยๆนะ ก็อาจจะต้อง <coughs> ทนนิดหนึ่งนะ สังเกตไหม สังเกตแท่งล่าสุดไหมครับ แท่งล่าสุดเห็นไหมแท่งเขียวพอๆกับแท่งแดงล่าสุดนะ แต่เขียวเป็นไง volume มาเต็มเลย แต่พอเป็นแท่งแดงนะ volume หายนะ อย่างนี้ก็ไม่น่าเป็นห่วงครับ ผมมองว่าสิริเนี่ยน่าจะไปต่อนะ โอเค ตัวถัดไปก็จะเป็นโมโนนะ โมโนเนี่ยพอมันเป็นจังหวะเนี้ยผมมองว่าเริ่มไม่ค่อยดีแล้วนะครับ เพราะว่า มันเป็นโซนบนแล้วนะครับ แล้วก็โอเคมันอาจจะขึ้นไปได้ต่อแหละ ถามว่ามันทำ low ใหม่หรือยัง มันก็ยังไม่ทำเห็นไหมมันก็ยังไม่ทำ low ใหม่แต่ว่านะ คือผมมองว่าเลี่ยงได้เลี่ยงเพราะว่ามันขึ้นมาเนี่ยตั้งแต่บาท เท่าไหร่ตั้งแต่บาท50อ่ะมันขึ้นมาเด้งกว่านะครับ แล้วก็ตอนนี้พักตัวโอเคมันอาจจะขึ้น เปลี่ยนโซนมาเล่นแถวข้างบนอ่ะแต่ว่าจังหวะเนี้ยอาจจะต้องพักตัวสักพักก่อนหรือเปล่า แล้วก็ประกอบกับตรงนี้เป็น bearish divergence ที่ค่อนข้างชัดเลยนะครับ แล้วก็โอเค ตรงนี้ถ้าเกิดมันกลับตัวได้ เราก็จะมองว่ามี bull เหมือนกัน มี bullish เหมือนกัน แต่ว่าถ้าเกิดมันไม่กลับตัวแล้วมันลงต่อไปเลย มันก็จะเป็นภาพเคลียร์ไดไปนะครับ ก็จะทำให้ตรงนี้เป็น convergence ไปนะ ก็ไม่ได้มีผลอะไร ผมก็เลยมองว่า ถ้าใครจะเล่นโอเค มันต้องเล่นเร็วนะครับ แล้วก็ตรงจังหวะนี้ยังไม่ใช่จังหวะเล่นนะครับ มันทิ้งลงมาวันแรกเนี่ยใจเย็นๆก่อนนะครับ โมโนประมาณนี้นะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นโชว์นะ โอเคโชว์เป็นไง โชว์นี่ผมมองว่าดีเลยนะ จริงๆมองนี่จะคล้ายๆสิรินะครับ โชว์เนี่ยนะ แต่ว่าจะดูดีกว่านิดนึงนะ แล้วก็ชุดนี้นะ volume ค่อนข้างชัดเจนนะ พักตัวเป็น sideway up นะครับนะขึ้นมา volume มีลงมา volume พักตัวไม่มี volume นะกระตุกขึ้นมาก็ volume มาอีกแล้วนะครับนะพักตัว volume หายกระตุกขึ้นมามี volume นะ ตรงนี้ก็เริ่มมี volume กระตุกเข้ามาแล้วเห็นไหมแล้วโมเมนตัมขึ้นไปเป็นโมเมนตัมขาขึ้นทั้งหมดนะครับ ผมก็เลยมองว่า ชุดนี้มีลุ้นแล้วก็ประกอบกับ VA เขาเนี่ย นะ VA เขาเนี่ยมันอยู่โซนเนี้ยค่อนข้างเยอะนะก็เลยมองว่านะมันเริ่มเป็นมันเปลี่ยนโซนราคาขึ้นมาเล่นที่โซนนี้แล้วนะครับ ก็มีโอกาสที่จะขึ้นต่อไปได้นะ อันนี้จะเป็นโชว์นะครับ ต่อไปสบายสบายเนี่ยก็น่าถ้าจำไม่ผิดกราฟมันอยู่ระหว่างพักตัวนะเห็นไหมพักตัวถามว่าคน ไม่มีเก็บได้ไหมเก็บได้ แต่ว่า มันก็จะต้องคัดเร็วๆนิดนึงนะครับ ก็ตรงนี้มัน 30 ใช่ไหม นะถ้าหลุด 27.5 เอ้ยไม่ใช่ 27.5 29.5 นะครับ คุณก็ออกมาก่อนก็ได้นะเพราะว่ามันก็ยังมีโอกาสลงอยู่ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่ามันกลับตัวเลยนะ ไม่ทำ low ต่ำเราก็กลับตัวเลยนะ มีโอกาสเป็นอะไรครับ นะผมจะเห็น hidden bullish divergence ที่ชัดมากๆนะครับ ก็ลองดูกันสบายนี่ผมว่าไม่ธรรมดาหุ้นตัวนี้นี่คือค่อนข้างโหดเลยนะจริงๆผมก็พลาดเสียดายมาเหมือนกันนะ ผมเล่นตั้งแต่ 11 บาท ตอนนี้ขึ้นมาแบบ 30 บาทแล้วก็เกือบ 2 เด้งนะครับ ก็น่าจะได้เหมือนกัน โอเค ประมาณนี้สบายนะครับ ต่อไป ASP นะครับ ASP ก็ตัวนี้ก็ค่อนข้างจ่อมากแล้วนะอ่ะเรามาดูชุดนี้นะ มันย่อเท่าไหร่นะผมดูชุดล่าสุด low นี้กับ high นี้นะครับดูนะ ผมตี Fibo ไปหาแนวย่อนะครับ ย่อมาก็หลุดแนว 0.618 นะ แต่ว่าก็ ค่อนข้างจะแบบสูสีอะนะ ถ้าเกิด high นี้มันไม่ขึ้นไปสูงมาก จริงๆ มันก็สามารถจะอยู่อันนี้ได้นะ แต่มันดันมีกระชากขึ้นไปแรงนะ แล้วก็ถามว่าหลุดไหมผมมองว่าก็หลุดไหมหลุดแหละ แต่ก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่นะครับ แล้วกลับตัวได้ โอเค อาจจะมี ถ้าจะเล่นเนี่ย อาจจะมีตึกตักแถวเนี้ยสักหน่อยหนึ่งนะ แล้วก็ผ่านได้คงจะไป ผมมองว่ายังไปได้นะ แล้วก็ volume มันชัดแหละนะครับ ขึ้นมา volume มีแล้วก็พักตัว volume ไม่มีนะ กระตุกขึ้นมาชุดหนึ่งก็มี volume นะ ก็อาจจะไปได้นะครับ ตัวนี้ก็ ถ้าเกิดดูภาพใหญ่หน่อยก็เป็นถ้วยนะครับนะค่อนข้างสวยเลยนะโอเคแต่ก็ต้องเล่นไปตามกราฟนะครับนะก็มันขึ้นมาสูงมากแล้วนะตั้งแต่เท่าไหร่บาท50เหมือนกันนะครับบาท50นะตอนนี้ก็ขึ้นมา4บาทกว่านะ2-3เด้งเข้าไปแล้วนะ ก็ เขาอาจจะเลือกลงก็ได้ อันนี้เราก็ต้องเล่นไปตามกราฟวางแผนกันด้วยนะครับโอเคอันนี้ ASP นะ ตัวถัดไปนะครับ Ever จริงๆ Ever ผมน่าจะพูดนะเมื่อวานลืมใช่ไหม โอเค Ever ถามว่าเป็นยังไง Ever ไม่เสียอะไรเลยครับนะแค่พักตัวเฉยๆนะแล้วก็พักตัวเป็น double bottom เลยนะ แต่ก็ต้องระวังแหละนะครับพักตัวปุ๊บ double bottom ลองดูผมมองว่าตอนขึ้นมา volume มันก็แน่นๆเลยนะแล้วก็ลงมากับตอนตบลงมันก็ไม่ได้ volume เยอะขนาดนั้น แล้วก็ถามว่า indicator เขาเป็นไงนะพยายามเกาะเส้น EMA 10 ตลอดเลยนะพยายามเกาะตลอดเลยแล้วก็ RSI ดูสินะไม่ลงไปต่ำกว่า50 เลย MACD แค่พักตัวนิดหน่อยครับก็ไม่ได้มีอะไรน่ากลัวผมมองว่าก็ยังมีโอกาสไปได้ต่อนะครับแล้วก็ Ever นี่ก็ นะก็แถวๆนี้มันจะติดนิดๆหน่อยๆติดนานหน่อยก็ไม่แปลกนะครับเนี่ยเห็นไหมแนวต้าน นะครับนะก็มีโอกาสที่จะผ่านไม่ผ่านแหละ แต่ว่าอาจจะยึกยักนิดนึงนะคนเล่นก็จะเสียอารมณ์นิดนึงนะครับประมาณนี้โอเค Ever ประมาณนี้นะครับ AJA JA ก็แค่พักตัวเลยอะคือพิรุธมากนะ ผมมองว่า AJA นี่พิรุธมาก ขึ้นมา volume แบบแน่นๆเลยเห็นไหม นะพักตัวเป็นไง ขึ้นมาเป็นไงนะพักตัว ตบขึ้นพักตัวโอ้ เล่นไปเถอะครับนะวางแผนกันให้ดีๆเท่านั้นแหละนะผมไม่บอกแล้วกันว่าจะเล่นเท่าไหร่นะถามว่าเล่นได้ไหมแถวนี้0.63เล่นได้ไหมเล่นได้เป็นผมผมก็0.63ใช่ไหมลด0.6ผมก็ออกเลยนะเราเดี๋ยวค่อยมาดูก่อนว่ามันจะย่ออะไรถึงไหนนะครับอย่าไปรีบคือทำแผนไว้ครับ คืออย่าไปใช้ลมบางทีมันก็โดนตบขึ้นตบลงเป็นเรื่องธรรมดาเลยให้หุ้นพวกนี้นะครับ ก็ลองดูแล้วกันนะก็ indicator ไม่ได้มีอะไรเสียนะครับ มองว่ายังมีโอกาสขึ้นต่อได้นะครับ โอเค นี่ AJA ต่อไป UPA UPA นี่ก็ค่อนข้างจะแช่นานพอสมควรนะ แต่ UPA นี่ผมไม่ค่อยชอบทรงมันเท่าไหร่ ถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้แหละ นะครับ แต่ว่า ดูตรงนี้แล้วกัน ถ้าก็จริงๆค่อนข้าง confirm นะครับว่าไม่ทำ low เห็นไหมเขาก็ไม่ทำ low มาตลอดเลย แต่ high เหมือนกันนะ high ก็ไม่ยอมทำ high เหมือนกัน อย่างนี้ก็อาจจะต้องลุ้นกันนิดนึงนะว่ามันจะเลือกทางไหนนะครับ ก็เล่นแล้วก็วาง stop สั้นๆหน่อยเลยกันสำหรับตัวนี้นะ ก็ยังมองว่าเป็น sideway นี่ค่อนข้างชัดเลย นะครับ ยังไม่ได้เลือกทางชัดเจนเนาะ แต่ก็ไม่แน่นะ สักพักหนึ่งเนี่ย ตรงนี้ก็คือพักถามผมชุดนี้ก็พักค่อนข้างดีแหละ นะ แต่ว่าก็ลึกพอสมควรนะ อาจจะขึ้นไป test high นี้สักรอบหนึ่งนะ แล้วก็ต้องดูยึกยักแถวนี้หน่อยนะครับโอเคประมาณนี้นะครับ UPA ปึ๊บ ถัดไปตัวนี้มันมีชื่อหุ้นด้วยเหรอผมเห็นถามมา UVAN ผมไม่เคยรู้จักเลย โอเคเป็นหุ้นที่ เล่นกันมาสักพักหนึ่งนะ UVAN นี่ระวังนะครับนะ ตรงนี้ถ้าเกิดมองเป็น Head and Shoulder ก็มองได้นะ แล้วก็ใช้ Headline เป็นเอียงๆอย่างนี้นะครับ ถ้าเกิดโอเคกระโดดเด้งลงมานี่ ก็มีโอกาสขึ้นหรือมีโอกาสลงก็ได้ทั้งนั้นแหละ ส่วนใหญ่ Head and Shoulder เนี่ยมันเป็น pattern กลับตัวนะครับโอเคแล้วก็ตรงนี้ระวังนิดนึงนะ ตื้อตื้อตื้อไม่ยอมขึ้นนะครับ นะคอยดูชัดๆอีกทีหนึ่งนะ ผม ไม่แน่ใจ ถ้าอย่างเงี้ยผมมองลงนะ ผมไม่มองขึ้นนะครับ นะผมจะค่อนข้างมองลงนิดนึง นะถึงมันจะยก low ขึ้นมาเรื่อยๆ แต่ว่าตรงนี้มันก็ไม่ทำ high แล้วก็เป็นการเด้งลงแล้วเด้งขึ้นในนิดเดียวนะ มันก็ค่อนข้างน่าเป็นห่วงนะครับ ก็ เป็นผมผมยังไม่เลือกตัวนี้ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าใครมีของอยู่อะไรเงี้ย ก็วางแผนดีๆนะ หลุดแถว 6.65 ก็ควรจะต้องออกนะครับ อยู่แฮนประมาณนี้นะ โอเค ต่อไปนุสา กลับตัวได้แต่ว่าผมมองว่ามันมี volume ที่มันค่อนข้าง peak มาแท่งหนึ่งละ แท่งนี้แท่งหนึ่งนะ อาจจะเป็นการกระตุกขึ้นเพื่อปล่อยของก็ได้นะแล้วก็นุสานี่เป็น hidden bull มาตลอดเลยนะครับ ตรงนี้ hidden bull ไม่ใช่ hidden bull ตัว bearish มาตลอดเลยนะเห็นไหม bearish ลงพัก นะเด้งขึ้นตรงนี้ก็ยังไม่ bear นะ ถามว่าตรงนี้ทำไมสามารถเด้งขึ้นไปได้ก็ตรงนี้ก็เป็น bull ชัดๆเห็นไหม นะครับก็จากนี้ไปเนี่ยการที่จะขึ้นผ่าน high นี้ผมว่าอาจจะยาก หน่อยนะอาจจะขึ้นแล้วก็ เป็นการลงแล้วหรือเปล่านะอันนี้ไม่ชัวร์นะแต่ว่าเล่นไปตามกราฟผมมันเล่นตรงนี้มันเล่นยากนะครับคือถ้าเกิดสมมุติว่าเล่นเก็บตั้งแต่ตรงนี้ค่อนข้างจะสบายใจกว่านะพอมาไล่ตรงนี้มันจะเล่นยากหน่อยละ นะก็ต้องดูว่าทุนเท่าไหร่นะเป็นผมก็จะเลี่ยงๆก่อนนะถามว่ามีโอกาสขึ้นไป test high นี้ไหมมีโอกาสขึ้นไป test high แน่ๆนะครับนะก็เดี๋ยวลองดูกันแล้วกันว่ามันจะไปได้ขนาดไหนนะครับสำหรับนุสาก็ RSI มีช่องว่างค่อนข้างเยอะนะครับนะ MACD Sto เหมือนกันนะ MACD ไม่ต้องพูดถึงไอตัวนี้มัน Hidden Bull ที่ MACD ด้วยเห็นไหมมันก็เลยสามารถกลับตัวขึ้นไปได้นะอ่ะลองดูด้วยกันนะ ก็ถ้าไปดู Bid Offer ผมว่ามองว่านุสานี่ยังพอไปได้พอสมควรนะครับโอเคประมาณนั้นนะต่อไปโกคอนนะครับ โกคอนมันติดทีหนึ่งใช่ไหมอย่างนี้ผมมองไม่ค่อยดี นะครับทิ้งแท่งแดงๆแรงๆอย่างนี้ปุ๊บต้องไปดูนะว่ามันซื้อหรือขายกันแน่นะมันเด้งนิดเดียวอย่างนี้ผมไม่ชอบ นะครับแล้วก็ถ้ามันหลุดตรงเนี้ยก็คือหลุดอะนะ 1.1 นะครับถ้าไม่หลุดก็ลองดูก็ได้ใครไม่มีของแถวนี้ก็พอเก็บได้อยู่ นะครับ โกคอนค่อนข้างขี้เหนียวนิดนึงอะนะผมมองว่าไปเล่นกับมันก็เสียอารมณ์มันไม่ยอมไปสักทีนึงนะโอเคนะครับ TRC ระวังนิดนึงนะครับตรงนี้เป็น bearish นะ พอ bear ก็ลงนะครับแล้วก็ลงถึงตรงไหนอ่ะพอลงถึงตรงนี้ปุ๊บก็กลับตัวได้อาจจะเป็น bull นะ ลองดูแล้วกันนะถ้ากลับตัวได้ก็อาจจะเป็น bullish divergence นะครับก็ หวังว่าจะกลับตัวได้แล้วกันนะ โอเคแต่ตัวนี้ก็น่าจะติดทีติดอะไรกันอยู่ใช่ไหมขึ้นแรงขนาดนี้นะครับ TRC ก็สวยยังสวยอยู่นะก็ยังไม่ได้มีอะไรก็ทนที่มีของลองดูอย่าไปจั่วยอดก็พอนะครับเป็นจังหวะย่อๆเล่นได้นะโอเคมอกลับตัวค่อนข้างดีนะ แต่ว่าการกลับตัวชุดนี้ไม่ค่อยมีวอลลุ่มเท่าไหร่ ก็ต้องระวังอย่างนี้ต้องระวังนะครับก็แต่มอเนี่ยเขาจะเป็นสายนี่เห็นไหม นะดึงกระชากขึ้นแล้วทิ้งไส้บน นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องรู้พฤติกรรมเขานิดนึงนะว่าวันไหนที่วอลลุ่มขึ้นแรงๆคุณต้องพยายามหาจุดขายให้ได้มีกำไรเท่าไหร่ขายนะครับนะคราวนี้มาดูกันว่าจากเนี้ยที่มัน เด้งกลับขึ้นมาเนี่ยนะก็ค่อนข้าง respect ไอ้ตัว EMA 200 พอสมควรนะครับนะนี้ก็กลับไปเหนือเลยแล้วก็กลายเป็นว่า EMA ขึ้นไปเรียงลำดับเรียบร้อยนะเหลือนิดเดียวนะ EMA 10 เหลือนิดเดียวครับถ้าเกิดขึ้นต่อก็คือ ค่อนข้างจะดีเลยนะโอเคแล้วก็ไม่ได้มีสัญญาณอะไรที่จะบ่งบอกว่าจะกลับตัวเร็วๆนี้นะครับ ก็เล่นไปตามกราฟเลยกันนะ ว่าตรงนี้มันใช่จังหวะเล่นไหมผมมองว่าก็ ก็ได้แหละนะแต่ต้อง stop ให้เร็วนะก็เป็นการเล่นเล่นเล่น day trade นะครับแล้วก็การไล่ราคานะก็ต้องรู้ว่าเราไล่ราคานะถ้าเล่นตรงนี้นะครับประมาณนั้นนะอ๋อนะครับโอเคถัดไปก็ ARIP AIP นี่ก็เล่นสวิงอ่ะดีถามผมนะมันก็เป็นสวิงขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยก็เป็นกรอบค่อนข้างชัดพอสมควรนะคุณก็ลองตีกรอบดูนะย่อลงมากลับตัวได้เข้าแล้วก็ขึ้นไปเริ่มมีจังหวะกลับตัวมาก็ใช้ตีเส้น trend line ประกบไปดูแล้วกันเผื่อว่ามันจะเล่นเป็นจังหวะได้นะครับนะเป็น sideway up อย่างนี้ก็เล่นค่อนข้างง่ายแล้วก็มองว่า ขึ้นมามี volume ลงมาพักตัว volume หายก็ยังค่อนข้างดีนะครับนะถึงจะมีบางเส้นที่มันทิ้งลงมาเป็น volume แรงๆก็ต้องไปดูอีกว่าซื้อเยอะหรือขายเยอะกันแน่นะครับก็ยังมองว่าไปต่อได้นะ AIP นะค่อนข้างดีนะครับ โอเคอ่ะโอเคทรงก็แถวนี้ก็แนวต้านโอ้โหแต่ต้องระวังนิดนึงตรงที่ VA เขานี่โหดโหดมากนะ VA ข้างบนเขานี่เหมือนมีคนรอปล่อยของอยู่มหาศาลนะครับอันนี้ต้องระวัง ระวัง ไอตัว VA ด้วยเลยกันผ่านโซนนี้ขึ้นมาได้ก็ น่าจะลอยกันอีกบานนะครับอาจจะไม่ได้ผ่านไปง่ายนะโอเค AIP ประมาณนี้นะครับตัวถัดไป ก็จะเป็น Alpac พักตัวนะ ก็รอดูกันนะครับว่าถ้าเกิดพักตัวไม่หลุดตรงนี้นะคือ ตรงนี้ทำโลใช่ไหม ขึ้นมาเห็นไหมกลับตัวยังไม่รู้ว่าจะโลตรงไหนนะถ้าโลไม่ต่ำกว่านี้ก็กลับตัวได้ก็ลองดูก็ได้นะครับแต่ผมมองว่ามันอาจจะน่าท่านี้ก่อน นะแล้วก็จังหวะค่อยกลับตัวขึ้น นะ ก็ยังต้องรอครับคนมีของก็อาจจะทำกำไรก่อนก็ได้นะก็แล้วแต่สะดวกหรือกันนะครับแต่ผมมองว่า ก็ยังพอไปต่อยังกราฟยังไม่ได้เสียทรงอะไรครับยังได้อีกเยอะนะโอเคก็ ดูไปตามกราฟนะครับ IND นะ sideway จัดอ่ะ ก็ยังไม่รู้เลยนะว่ามันจะ sideway ไปจนถึงเมื่อไหร่นะแต่ก็มีสังเกตได้ก็มีการเก็บเข้ามาเรื่อยๆนะครับค่อยๆเก็บเรื่อยๆก็จะรอวันเล่นนะครับ IND นะถามว่า โอเคไหมก็เล่นได้แต่ผมว่าน่าจะนานอีกสักพักใหญ่น่าจะยังไม่ใช่เร็วนี้นะครับ IND โอเคต่อไป iNet iNet นะครับ เอาชุดนี้พักตัวก่อนเลยกัน นะรอพักตัวก่อนว่าไม่ทำโลต่ำแล้วเนี่ยเราเห็นจังหวะกลับตัวให้เข้าได้ผมมองว่ามันดีแหละนะชุดนี้นี่ ขึ้นมาอย่างเงี้ย นะตอนพักตัวเป็นไง นะเดี๋ยวก็เล่นครับอย่างเงี้ยแต่ว่าต้องรอให้มันพักตัวให้จบอย่าไปรีบเข้าเกินนะจริงๆเนี่ย ถ้าเกิดคนคอยคนที่เฝ้าเนี่ยผมมองว่าเข้าตั้งแต่ตรงเนี้ย นะถ้าเฝ้าอ่ะเข้าตั้งแต่ตรงนี้แหละแต่ผมไม่ได้เฝ้าไง นะก็เนี่ยจังหวะค่อนข้างช้าไปนิดนึงที่จะมาเข้าตรงนี้ผมก็มองว่ารอให้มันพักให้จบก่อนนะไม่ทำโลใหม่แล้วค่อยว่ากันนะไอเน็ตประมาณนี้นะครับแต่ว่ามีโอกาสยังไปได้ต่อค่อนข้างสูงนะต่อไป TG Pro W3 นะครับ .W3 โอเค ปึ๊บ ตัวนี้ผมว่าก็พอๆกับหุ้นแม่แหละนะ ยึกยักไปยึกยักมานะแล้วก็ถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้เลยแหละนะครับช่วงนี้มีคนเก็บเข้ามามหาศาลนะพักตัววอลุ่มหายเห็นไหม ขึ้นมาวอลุ่มกระชากมาเลยนะวอลุ่มหาย เล่นได้ผมว่าเล่นได้แต่ว่าดูวันหมดอายุด้วยนะว่ามันจะหมดอายุเมื่อไหร่นะเพราะมัน ตั้งแต่2019นะครับต้องดูวันหมดอายุด้วยนะโอเคประมาณนี้นะครับโอเคเล่นได้เล่นได้สวยสวยอยู่ TG Pro W3 นะครับต่อไปธานีนะ ธานี แล้วด้วยความที่มันเป็นหุ้นที่ใหญ่นะครับก็จะเล่น ได้ไหมเล่นได้แหละ ผมไม่ชอบนะ ชุดนี้มีวอลลุ่มพิรุธเข้ามาแปลกๆนะครับก็พักตัวไม่ค่อยมีวอลลุ่มก็ค่อนข้างจะ ก็น่าสนใจตรงชุดนี้แหละนะ ลองดูแล้วกันครับถ้าเล่นก็ยังไม่ใช่จังหวะเก็บรอมันย่อสักทีนึงก่อนแล้วกัน นะรอมันย่อสักทีนึงก่อนเราค่อยเก็บก็ได้นะว่าขึ้นไปก็น่าจะติดแถวๆนี้ก่อนแหละ ยังไม่น่าผ่านเลยอาจจะรอให้ชนนี่แล้วย่อแล้วกลับตัวใกล้ๆแบบย่อไม่ลึกอย่างเงี้ยนะครับ เห็นจังหวะกลับตัวค่อยเข้าก็ได้นะธานีประมาณนี้นะก็โมเมนตัมเริ่มจะเปลี่ยนมาเป็นขาขึ้นแต่ว่า MACD ก็ยังนะ MACD ก็ยังไม่ผ่านเหนือศูนย์เนาะโอเคก็อาจจะต้องใช้เวลาสักแป๊บหนึ่งนะครับธานี วันนี้นะตัวถัดไปก็ E4L โอเคตัวนี้ก็ คนเล่นก็คงจะเจ็บกันพอสมควรนะตอนนี้มันโหลด 0.18 นะก็มีคนที่คอยติดตามช่องผมเนี่ยก็คอยติดตามมาถามว่าน่าเล่นไหมผมก็บอกว่าเล่นได้นะ ตอนที่มันขึ้นไป 0.28 ก็ไม่ได้ขายกันนะลงมานะก็ไปกลายเป็นว่าขาดทุนนะครับนั่นก็ต้องโอเคก็ต้องเล่นไปตามกราฟผมก็เตือนเขาตั้งแต่แถวๆนี้นะว่าแบบเอ้ยมันดูไม่ค่อยดีนะออกไปก่อนดีกว่านะแล้วก็มีการทิ้งแรงอะไรเงี้ยนะก็เลยแบบออกไปแล้วมันก็ทิ้งจริงๆนะครับแต่ถามว่ามันจะเป็นขาขึ้นไหมใช่มันยังเป็นขาขึ้นครับเห็นไหม นะเอามาดูกันว่าถ้าเกิดเป็นฟิโบเนี่ยมันย่อที่เท่าไหร่ผมก็ดูโลนี้นะครับแล้วก็ไฮนี้ตอนนี้มันย่อมาเท่าไหร่แล้ว นะก็ มีกระชากหลุดไปนิดนึงนะแต่ก็กลับมายืนแนว 0.618 ได้ที่แนว 0.16 นะอันนี้ราคา 0.18 ถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้นะก็มีโอกาสกลับไปที่ไฮเดิมได้อยู่เหมือนกันนะครับนะก็ลองดูแล้วกันสำหรับ E4L แต่ว่าผมมองว่า อาจจะใช้เวลานิดหนึ่งนะ MACD เขายังไม่ได้สื่ออะไรว่ามันจะขึ้นกับตัวเร็วๆนี้นะครับ อันนั้นนะ E4L นะครับโอเคถัดไปก็ RBF RBF นี่ก็ใกล้แนวคัดเต็มที่แล้วนะครับถ้ามันหลุดตรงนี้นะ 18.2 18.1 นะคุณคงน่าจะต้องออกก่อนแหละนะเพราะว่าไม่งั้นมันอาจจะลงลึกนะครับ แล้วก็โมเมนตัมมันเสียนะโมเมนตัมมันเป็นขาลงไปหมดละนะก็เล่นไปตามกราฟนะครับ แต่ถ้าเกิดสมมติว่ามันกลับตัวได้แต่ผมมองว่าอย่างเงี้ย low นี่ high นี่ขึ้นมาเด้งขึ้นมาแค่เนี้ยนะแล้วกลับตัวเลยเนี่ยผมมองว่าเอ้ยอันนี้มีโอกาสหลุดมากกว่านะครับ ก็อย่าไปไล่เลยนะครับนะใครที่อยู่ข้างบนนะก็เล่นพยายามวางแนว cut นะครับ แล้วหลุดตรงนี้คือต้อง cut นะไม่งั้นจะลงลึกนะครับ เส้น200เนี่ยจะเอาไม่อยู่แล้ว นะลองดูนะ RBF นะครับ ประมาณนี้นะ โอเคนะ ต่อไป CIMBT MBT ตัวนี้เหมือนจะน่าสนใจอยู่นะ น่าสนใจน่าสนใจ CIMBT นะครับ ก็ผมมาเล่นได้ ตอนนี้เป็น up sideway up มาตลอดไหมยก high ยก low ตลอดเลย นะเข้าได้ไหมจับกลับตัวเข้าสิครับ นะก็มีโอกาสที่มันจะไปต่อได้อยู่นะสวยครับตัวนี้ผมว่าสวยอยู่ โอเคประมาณนี้นะ MBT โอ้ เดี๋ยวแป๊บนะ BA โซนนี้ชัดๆเลยนะ เป็นการเก็บของโซนนี้นะครับ ก็มีโอกาสขึ้นไป test high เดิมได้นะผมว่า ลองดูแล้วกัน CMBT ประมาณนี้ตัวถัดไป Smith ครับ IT ตัวนี้ก็สวยฮะ อย่างเงี้ย sideway up คนเล่นสวิงอ่ะสบายเลยเห็นไหม คุณก็ตีกรอบไปเนี่ยงั้นลงมาซื้อขึ้นไปฮะชน high ขายก็ได้ หรือเริ่มกลับตัวขายก็ได้นะผมมองว่าเป็น sideway up สวยๆเลยตัวเนี้ย นะครับ แล้วก็ volume ก็ ยังไปได้ต่อแล้วก็มี hidden bull ด้วยมั้ยเนี่ย นะเนี่ย hidden bull นะก็มีโอกาสกลับตัวอยู่นะครับลองดูด้วยกันนะ ว่าก็ดีครับเป็น sideway up ชัดๆนะก็ มีอะไรให้สังเกตไหมตัวนี้ EMA 89 ค่อนข้างจะใช้ได้นะเห็นไหม เส้นแดงเนี่ยค่อนข้างจะใช้ได้นะครับ พยายามจะเกาะพยายามจะเกาะไม่หลุดนะ ลองดูด้วยกันนะโอเค สมิธนะครับ ตัวถัดไป S Tower S Tower Tower นี่ผมก็รู้สึกว่ามันแปลกๆนะ ก็จริงๆถ้าอยากเล่นก็เล่นไปเถอะ แต่ว่าก็ระวังด้วยแล้วกันว่า EMA 200 มันหลุดนะครับ แต่ว่านะตรงนี้มันเนี่ย เก็บไฟชัดๆอะแล้ว ลงมา volume มันหายเกลี้ยงมากผมก็เลยมองว่า ยังหรอก เดี๋ยวต้องมีอีกสักชุดใหญ่ๆนั่นแหละนะก็ใครอยากเล่นก็ลองดูแต่ว่าต้องบอกนะนานนะครับ ไม่น่าจะเร็วๆนี้แหละนะโอเค สุดท้ายนะครับ CCP ที่ถามกันมา โอเค CCP ก็ พักตัวเป็นสามเหลี่ยมก็ต้องรอครับ อย่างนี้ต้องรอเลือกทางแต่ผมมองว่าเลือกขึ้นมากกว่าเลือกลงอะนะถ้ามีชุดนี้เก็บเข้าไปเนี่ยนะ volume พักตัวหายเกลี้ยงนะกระตุกกระตุกขึ้นมาก็เก็บไปนะ ลองดูนะ ผมว่างวดเต็มที่แล้ว นะตรงนี้อาจจะมีสะบัดแกล้งสะบัดหลุดสักทีนึงก่อน แล้วก็ดึงกลับอะไรเงี้ยนะคุณลองดูกันแล้วกันนะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ โอเคอ่ะก็น่าจะครบที่ถามกันมาเมื่อวานนะครับ ผมก็ต้องขอโทษด้วยเมื่อวานนี้ง่วงจริงนะพรุ่งนี้เป็นวัน จันทร์นะครับ ก็ ลองดูตลาดนิดนึงนะ ผมไม่รู้ว่า มีข่าวอะไรหรือเปล่าที่มันจะกระทบกับบ้านเรานะ ก็เล่นไปตามกราฟนะครับ วางแผนกันให้ดีๆนะ ดูแนวคัด ดูแนวขายก่อนที่เราจะเข้าซื้อนะแล้วจะเชื่อผมเชื่อว่าถ้าคุณวางแผนดีๆนะและทำตามแผนอย่างมีวินัยนะ ก็ยังไงก็อยู่รอดครับในตลาด โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับ